ฟังเสียงลมพี่น้อง ได้ยินบ่ พุ่นนะ มีแต่ลมบ่มีฝนพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าดอกจะแม่นแล้งโพดแล้งโพ แล้งพิลึกกึกกือ เฮ็ดจั่งใดนี่จั่งสิได้กินข้าว แล้งบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มากรีดยางก็บ่มีน้ำยางออกพี่น้องเอ้ยแล้งคักหลาย เบิ่งแหน่ สวนเพิ่น มากรีดรับจ้างเพิ่นดอกพี่น้อง แล้งคักแล้งแน่น้ำยางก็บ่มี พุ่นน่ะสวนเพิ่นสุดลูกหูลูกตาตอนซ่อนคัก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง คลิปแรกสิเบิ่งได้บ่นี่ เบิ่งให้ได้เด้อ คุณ พาเบิ่งซื่อดอก คลิปแรกบ่มีแนวเฮ็ด นี่ยังแม่นของเจ้าของวังขาวๆนี่พี่น้อง พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นี่วางอยู่วางนอน คลิปแรกเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ นี่แหละ มีหยังดอก นอนอยู่ไฮ่ เลี้ยงไก่ <laughs> พาเบิ่งไฮ่เบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาซื่อแหละพี่น้อง นี่ละไฮ่ พูน ลงไปไกลๆพุ่น บ่หลายดอกพี่น้องพอได้อยู่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นล่ะ นั่นล่ะ ก็มีอ้อยอยู่หั้งบ่มีหลายพี่น้อง ลม บางหนึ่งหันลมแฮงแฮงบ้านหมู่เจ้าแฮงบ่พี่น้อง แฮงคักแฮงแน่ จนเถียงสิลง แฮงคิดย้าน ลมอะไรกันนักกันหนา ดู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  ลมโพด บ่มีฝน พี่น้องเอ้ย แล้งคักแล้งแน่ แห้งโคโล ปลูกหยังไว้ก็มีแต่เหี่ยวแต่แห้ง สิได้เฮ็ดนาบ่นี่ บ่ได้เฮ็ดนา สิเอาเงินไสซื้อข้าวกินเนาะพี่น้อง โอ้ย นายนาย แล้งโพดแล้งโพ บ่เคยเห็น เกิดขึ้นมาเฮาก็สิเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้งกันแล้งคักแล้งแน่ นาย ฟ้าฮ้องมาคือแต่ว่าบ่ตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่เคยพ้อ บ่เคยพ้อก็เคยเห็น <laughs> เงือดไหล เล้าไก่พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย